นักเรียนคะ เดือนหน้าเราจะมีการคัดเลือกนักเรียนเพื่อเป็นตัวแทนโรงเรียนที่จะไปแข่งขันกระโดดเชือกหมู่ค่ะ คุณครูจะเลือกจากทีมห้องละ10คนนะคะ ที่สามารถกระโดดเชือกได้ติดกันถึง10ครั้งขึ้นไป แค่นี้ก็จะได้เป็นตัวแทนโรงเรียนแล้วค่ะลูก ห้องนี้สนใจไหมคะ
เฮ้ยเราไม่เข้าใจเลยทำไมคุณครูถึงต้องจับพวกนั้นมาอยู่กับพวกเราด้วยนะ
ใช่ตัวก็เตี้ยเตี้ยแบบนี้จะไหวเหรอ
นี่ไม่ดูสารรูปพวกเราเลยนะ
เฮ้ยจริงด้วยสิ
ฮ่ามีแต่สูงๆทั้งนั้น
นั่นไงมากันนั่นแล้ว
พี่ชี่ น้ำมนต์ ดีใจจังพี่เราได้อยู่ทีมเดียวกันด้วยแหละ
ฮะจริงหรือเปล่าคะพี่ลูกแก้ว
จริงสิคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาซ้อมด้วยกันแล้ว ว้าว เยี่ยมเลย ถ้างั้นพรุ่งนี้ตอนรอพี่ซ้อม เรามาเล่นด้วยกันนะ ได้สิ ได้สิ
น้ำมนต์กลับบ้านอ๋อแล้วพรุ่งนี้มาซ้อมด้วย มาเร็วๆด้วยนะ เพราะเราไม่ชอบรอใครนานๆ ไปเถอะพวกเรา
นี่ลูกแก้ว เธอไม่น่าไปยอมพวกนั้นเลยนะ
นั่นสิ เป็นเราหน่อยก็ไม่ได้
แต่เขาก็เคยเป็นเพื่อนสนิทของเรานะ
จริงด้วยอ่ะ
อ้าว เฮ้ย ลูกแก้วรอด้วยดิ
หนีกันตลอดเลยนะ
อ้าว มากันพอดีเลย เดี๋ยวเรามาซ้อมกันดีกว่า เนอะเนอะ
ได้สิ นายแล้วก็นายไปแกว่งเชือก ส่วนนายสองคนไปยืนหัวแถว ส่วนพวกเธอมาอยู่ใกล้ๆฉัน และอย่าทำให้เสียเรื่องล่ะ
จ้าแม่ผู้จัดการทีม
ไปเร็วๆเดี๋ยวเพื่อนในทีมรอนานนะ
จ้าแม่ลูกแก้วโลกสวย
จะรีบไปไหนเนี่ยรอกันหน่อยไม่ได้เลยนะ
เราว่าเป็นเรื่องแง่ๆเห็นด้วยอย่างยิ่งไปเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า เห็นด้วยอีกครั้ง
โอ้เว้ย นี่ลูกแก้ว เธอตั้งใจหน่อยได้ไหมติดที่เธอตลอดนะ
เราก็พยายามแล้วนะไอเดีย ให้เวลาหน่อยไม่ได้หรอ ก็เพิ่งฝึกซ้อมกันมา
ก็เพราะเธอมันอ่อนแอไม่เคยเปลี่ยนอย่างนี้ไง ถึงได้โดนเพื่อนทิ้งไม่หมด
รวมถึงเธอด้วยใช่ไหม เมื่อก่อนเราเคยอยู่ด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน และดูตอนนี้สิไอเดีย เขาเป็นอะไรอ่ะ
เธอออกจากทีมฉันไปเลย ฉันไม่ต้องการเธอ
ได้ ถ้ามันเป็นความต้องการของเธอ
ต่อจากนี้จะไม่เจอ กันแล้ว ไม่มีแล้ววันที่ดีอย่างเมื่อวาน ไม่มีมือคู่นี้ ที่เคยกุมมือกัน ไม่มีวัน ที่เรานั้น จะเหมือนเดิม
พี่เราคงไม่มาโรงเรียนอีกแล้วแหละ เพราะคนแถวเนี้ยเขาไม่อยากเห็นหน้า
ว้าแย่จัง
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่
เธอออกจากทีมฉันไปเลย ฉันไม่ต้องการเธอ
ได้ ถ้ามันเป็นความต้องการของเธอ
วันที่ทะเลาะภาพวันและคืน
ไม่เป็นไรนะไอ
นั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
ใช่เขามาแล้ว
ยัง
เขาว่าลูกแก้วก็คงให้อภัยไอเดียแหละ
เมื่อวานอยู่ใน
สู้ๆนะ
ลึกความทรงจำต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ลูกแก้วเธอทิ้งเราไปอีกนะ
คิดถึงแล้วล่ะสิ
ลูกแก้วเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเสมอมา เธอหายไปไหนมา
เราป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ ตอนที่หยุดเรียนก็เลยถือโอกาสซ้อมกระโดดเชือกที่โรงพยาบาลซะเลย
แสดงว่าเธอจะกลับมาร่วมทีมกับเราใช่ไหม
ไม่รู้สิ แต่ถ้าไม่รีบซ้อมตอนนี้ก็คงไม่ทันหรอกนะ จริงไหม
จริง เย้
จะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้เกี่ยวกับความสามัคคีค่ะ โดยสังเกตจากฉากที่พี่ไอเดียกับพี่ลูกแก้วทะเลาะกัน จึงไม่เกิดการแข่งขันขึ้นนั่นเองค่ะ แต่พอทั้งสองคนมาร่วมมือร่วมใจกัน ก็จึงประสบความสำเร็จค่ะ นี่แหละค่ะ คือพลังของความสามัคคี
อ๋อ
ลืมอ่ะ ใจอยากให้เป็น